สวัสดีครับ มามาด่วนๆนะครับ ซีซั่นสี่ Patch Note มาแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้อัปเดตก็เตรียมได้เลยนะ ตอนนี้เวลา ห้าทุ่มสิบสามนาที ของวันที่ สิบสี่ บ้านเรานะครับ ก็ บ้านเขาที่อเมริกาก็น่าจะเริ่มอัปเดตได้แล้วนะครับ โอเค มา มาดู skin ก่อนเลยนะครับ หลักการเดียวกับ Battle Pass ของซีซั่นสามก็คือจะมี จะมี ให้เราจ่ายตังค์เพิ่ม นะครับ จะเป็น จะได้ตัวละครพิเศษที่เป็น Black Cell นะครับ ก็จะเป็นสีทองทองขึ้นมานะครับ ตัวละครหลักๆของในซีซั่นนี้ที่กลับมาก็คือ Nikto นะครับ Nikto ตัวละครใส่หน้ากากนะครับ จากภาค Modern Warfare สองพันสิบเก้า นะครับ ก็จะมี Anna Vega มีตัว Black Cell พิเศษสำหรับ Black Cell เท่านั้นนะครับ อาวุธใหม่ก็จะมี Tempest Razorback <coughs> Assault Rifle นะครับ เป็นทรง Bullpup นะครับ ห้าจุดห้าหก นะครับ เท่าที่เห็น สตรีมเมอร์หรือยูทูบเบอร์ที่เขาได้ ไปลองเล่น map ใหม่แล้วเนี่ย เขาเอาปืนใหม่ไปลองก็เป็นปืนที่ค่อนข้างรัวมากนะครับ ค่อนข้างรัวมากเลยทีเดียว ก็ต้องคอยดูครับว่าจะเป็นไง โอเค ไอ เอส โอ สี่ห้า Submachine Gun นะครับ เอส เอ็ม จี ก็คือ แนวเดียวกับ ไอ เอส โอ ที่เป็น เอ อาร์ เนี่ยแหละ แต่เขาเอามาเวอร์ชัน ซีซั่นสี่นี้มีเป็น เอส เอ็ม จี มาให้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ Unlock ใน tier สิบเก้า นะครับ ส่วน Tempest Razorback Unlock เอ่อ ดี สิบสาม เอ่อ ดี สิบ อันนี้ ดี สิบเก้า นะครับ ทองฟ้าก็คือกระบองนะครับ อันนี้ Unlock ใน Assault on Vondel Event นะครับ ก็คือเป็น อีเวนต์พิเศษสำหรับแมปใหม่นะครับ โอเค ก็มีการ ปรับเปลี่ยน shotgun นิดหน่อยนะครับ ความละเอียดของ เอ่อ กระสุน shotgun ที่จะโดนศัตรูนะครับ ก็เป็นเรื่องของ damage นิดๆหน่อยๆนะครับ ผมว่ามันคงไม่รู้สึก อะไรมากนะครับ Melee นะครับ โอเค อันนี้สำคัญ Weapon Balancing นะครับ Cronen Squall โดน nerf นะครับ ถ้าเกิดเป็นเล่นเป็น Full Auto Bullets to Kill Increase by two ก็คือว่าใช้กระสุน kill เพิ่มอีก สอง นัดนะครับ เฉพาะ Warzone นะ เฉพาะ Warzone Maximum Damage Increase อืม อันนี้ก็ไม่ถือว่า nerf นะ อันนี้ไม่ถือว่า nerf แต่อันผมก็ไม่เข้าใจนะ ว่ามันเพิ่ม bullet to kill ไป สอง นัด ถ้าเกิดยิง semi เพิ่ม bullet to kill ไปนัดหนึ่งก็คือต้องยิงเพิ่มเป็นนัดหนึ่งถึงจะตายนะครับ แต่มันทีนี้มันมี ผมว่ามันเขียนผิดว่ะ maximum damage increase อาจจะ buff ตัว full auto นิดนึง แล้วก็ nerf ตัว semi auto นะครับ เพราะ maximum damage decrease นะครับสำหรับ semi auto นะครับ ก็คือการเคาะยิงนะครับ Shotgun นะครับ buff นะครับ Bison แปดร้อย นะครับ Bison แปดร้อย buff นะครับ buff ตัวคูณยิงหัว ยิงคอ ยิงช่วงอกนะครับ แขนขาคือ buff หมดทั้งตัวอืมแต่น่าจะเป็นแค่ระยะใกล้นะครับ เพราะ minimum damage มันโดนลด minimum damage คือ damage ระยะไกลนะครับ Bizon แปดเก้าศูนย์ คือ shotgun ปั๊มที่มี mag นะครับ buff เหมือนกันนะครับ buff เหมือนกัน แต่ผมว่ายังไง shotgun พวกตระกูลปั๊มนี่ก็ยังเล่นเล่นยากอะ่ะ อืม Expedite นี่คือ shotgun รัวที่ไม่ใช่ K เค วี นะครับ ก็ไม่ได้ buff อะไรมากนะ buff ตัวคูณ damage ตรงขาเฉยๆนะครับ เค วี ก็โดน nerf นิดหน่อยนะครับ shotgun Lockwood นะครับ buff นะครับ Fennec เอ้ย โทษทีมา เอส เอ็ม จี บ้างนะครับ อ่ะ Fennec buff นะสำหรับ Warzone เท่านั้น Bullets to kill decrease by one โอ้ แต่มัน buff นิดเดียว เพราะ Fennec มันรัวมาก หายไปนัดหนึ่งก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างนะครับ โอเค แต่สิ่งที่น่าเต้นคืออยู่ตรงนี้ครับ F-Tac Siege นะครับ คือไอ้ปืน ปืน เอ่อ ปืนพกที่มี ห้าสิบ นัด เจ็ดสิบสอง นัดนะครับ มาซีซั่นนี้ได้ Akimbo นะครับ ยิงกันชิบหายแน่นอนนะครับผม แล้วก็ Kastov เจ็ดสิบสี่ ยู นะครับ ได้ Barrel ใหม่ จะมาทัน จะมาแทน Barrel เดิมนะครับ ลองดูนะครับ ผมว่าไม่ได้คงไม่ได้มีอะไรต่างมาก เค วี Broadside นะครับ โอเค กระสุนไฟนะครับ ได้ buff กลับมานะครับ นิดหน่อยนะครับ close range damage increase ก็คือเพิ่ม damage ระยะใกล้นะครับ นิดหน่อยนะครับ โอเค นอกนั้นก็เป็นการแก้บั๊กนะครับ ผมจะข้ามไป อีเวนต์ก็จะมี Assault on Vondel นะครับ Vondel คือ แมพใหม่นะครับ Battle Pass เหมือนเดิมนะครับ Movement มีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับว่าหลังจากตัดล่มแล้ว landing แล้วยกปืนขึ้นไวขึ้นอะไรนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ อืม Audio Field Upgrade ไม่ค่อยมีอะไร ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นี้ไม่มีอะไรนะครับ พวกบั๊กนะครับ Special Op ไม่มีอะไรนะครับ ข้ามไปเลยนะครับ ผมข้ามไปเลยนะครับ โอเค มาในส่วนของ Multi นะครับ แมปใหม่นะครับเอ่อ หก วี หก ก็คือสำหรับเล่น หก คนเจอ หก คนนะครับ Kunstenaars District นะครับ น่าจะเป็นในเนเธอร์แลนด์นะครับ จำลองแบบเนเธอร์แลนด์ อีกด่านหนึ่งนะครับ Showdown ก็คือไอ้ตรงเวิร์งใน Warzone อ่ะ อืม นะครับ ด่านใหม่ โอเค อันนี้ <coughs> Battle Map นะครับสำหรับโหมด Ground War นะครับ โหมด Ground War โหผมไม่ได้เล่นเลยอะ Ground War นะ คนหาห้องน่าจะยากด้วย Battle Map ก็มี Akda Village ก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งของของ Warzone นะครับ เอามาลงใน Ground War นะครับ Gunfight มี Mercado นะครับ Mercado map ใน Gunfight ก็จะมาจาก Mercado ใหญ่ใน Multi นะครับ Gunfight ก็มี Penthouse เออ นี่น่าเล่นนะ ถ้าใครเล่น Gunfight นะครับ แบบ Penthouse นะครับ โอเค อ่ะ Multi Rank Play นะครับ แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับผม มีแค่ไอ้ปืนใหม่ เอ อาร์ กับ เอส เอ็ม จี ก็โดนแบนเรียบร้อยนะครับ โดนแบนห้ามใช้ใน Rank Play เรียบร้อยนะครับ ถ้าจะแรงนะครับ เลยแบนไว้ก่อนนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็เป็นการทบทวนว่า เออเหมือนเดิมนะครับ อืม น่าเศร้าเนอะเออ Multi Rank Play น่าเศร้า ไม่มีแมปใหม่เข้ามาใน Multi นะครับซีซั่นนี้ยังไม่มีสำหรับ Multi Rank โทษที Multi Rank นะครับ แมปใหม่ไม่เข้ามานะครับ อ่า มา Warzone Warzone แมปใหม่ครับผม Vondel นะครับ แมปใหม่ Vondel มาเรียบร้อยนะครับสร้างโดย Beenox นะครับ Beenox เข้าใจว่าเป็นสตูดิโอที่สร้าง Rebirth แมป Rebirth ของ Warzone หนึ่ง นะครับ Map นี้เนี่ย ถ้าใครได้ดู YouTube ในช่วง สองสาม วันนี้เนี่ย พวกยูทูบเบอร์ของ Call of Duty เนี่ยเขาได้รับเชิญไปเล่น map ใหม่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เขาบอกว่า feel คือเขาบอกแล้วผมก็เห็นด้วยว่ามัน feel เหมือนกับเอา map Verdansk ของ Warzone หนึ่งอะมารวมกับ Rebirth ของ Warzone หนึ่ง อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็แสงก็จะสดใสนะครับ ไม่เหมือนอาชิกะนะครับ อาชิกะจะแนวแบบมืดมืดมัวมัวๆนะครับ อันนี้จะแนวสดใสนะครับ แล้วก็จะอยู่ในแบบในใน setup ที่เป็นตัวเมืองนะครับ น่าเล่นมาก น่าเล่นเลยแหละนะครับจะจุคน แปดสิบ คนนะครับ จุคน แปดสิบ คนนะครับ map ใหม่ ก็จะเป็นในโหมด Rebirth นะครับอ่าแล้วก็จะมีโหมดใหม่นะครับ ดีมากเลยนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ดีใจด้วยนะครับ โหมดล็อกดาวน์ล็อกดาวน์คือโหมดอะไรนะครับล็อกดาวน์คือโหมดแบบเดียวกับ Hardpoint ของ Multi เลยครับ เอามาใส่ใน Warzone นะครับ ก็คือ Capture เป็นจุดๆนะครับ ก็คือถ้าใครจะเก็บปงเก็บปืนอะไรอย่างเงี้ยก็มาเล่นนี้นี้ได้เลยนะครับ บอกเหมือน Hardpoint นะครับ เหมือน Hardpoint อ่าอีกอย่างที่สำคัญก็คือว่า ที ที เค เนี่ยอ่าทางคนพัฒนาเนี่ยเขาได้เพิ่ม ที ที เค ก็คือ time to kill โดยการเพิ่มเลือดนะครับ จากร้อย ร้อยหนึ่งจากค่าเลือดร้อยหนึ่งเป็นร้อยห้าสิบนะครับ บวกกับเกราะอีก สาม แผ่น แผ่นละ ห้าสิบ เป็น สามร้อย นะครับ มันก็จะช่วยให้ ที ที เค นั้นนานขึ้น หมายถึงว่าเราไม่ตายเร็วเกินไป ถ้าเราโดนยิงอะพูดง่ายๆนะครับ Quality of Life Update ก็คือพวกความสะดวกสบายนะครับ ในในการหยิบจับของอะไรต่างๆนะครับ ก็คือเวลาเราเก็บเกราะแล้วเนี่ย เราจะเก็บได้เต็มที่เข้าใจว่า เก้า อันนะครับ คือ สาม ในใน loadout slot สาม ในสล็อต แล้วก็อีก สอง stack ใน backpack นะครับ เก็บทีเดียวตุ้มเลย ไม่ต้องมาแบบคอยเปิด backpack เก็บอันนี้เอ่อเข้า backpack หรืออะไรไม่ต้องแล้วครับ เก็บปุ้มมันยัดเข้า backpack ให้เต็มเลยนะครับ ถ้าเรามีช่องอยู่นะครับโอเค armor box นะครับ ก็คือกล่องเกราะนะครับ เก็บได้ หก นะครับ อ่า munition box หรือว่ากล่องกระสุนนะครับ ก็ อันนี้ก็จะได้ stack กระสุนเข้าใจว่า ถ้าเก็บ เหมือนเหมือนถ้าเก็บกระสุนมันจะเก็บเกินเข้าไปในใส่เข้าไปใน ในเป้หรือใน backpack ได้นะครับ อืม ยกเว้นยกเว้นเอ่อระเบิดนะครับ ซึ่งก็จะเติมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ากระสุนเนี่ย คือเดิมเนี่ย ถ้าเราเก็บกล่องกระสุนปุ๊บ มันก็จะเต็ม เอ อาร์ ก็เต็ม สองร้อยสิบ เอ่อ แล้วก็ เอส เอ็ม จี ก็เต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เก็บปุ๊บ คือตัวเลขถ้าถ้าเรามีกระสุนเดิมอยู่แล้วเนี่ย เก็บปุ๊บมันจะไปใส่ไว้ใน backpack เติมให้ด้วยนะครับ ก็ดีเนาะ เดิมมันต้อง drop กระสุนก่อนอะไรก่อนนะ ไม่ต้องละ นะครับ โอเค มีฟีเจอร์ใหม่นะครับ Rejoin นะครับ เพราะเกมมันดีมากนะครับ เขาก็เลยทำฟีเจอร์นี้ขึ้นมา ยังเป็น beta อยู่นะครับ ก็คือเขาบอกว่าถ้าใคร เกม crash ออกไปนะครับ จะสามารถเข้า reconnect เข้ามาในแมตช์เดิมเนี่ย มาโผล่เข้าไปในแมตช์เดิมเนี่ย ภายใน สี่ นาที พูดง่ายๆคือถ้าเกม crash ปุ๊บก็รีบ ต่อเกมเข้ามาใหม่นะครับ จะมีฟีเจอร์ rejoin ให้เข้ามาเล่นกับเพื่อนๆต่อได้เลยนะครับ อ่า ภายใน สี่ นาทีนะครับ หลังจากเกม crash โอเค แต่ว่า criteria คือจะต้องมี หนึ่ง ก็คือเพื่อนต้องต้องต้องคือต้องไม่ตายทั้งหมดอะพูดง่ายๆอืม นะครับ แล้วก็ในแมตช์เนี่ยต้องมี เรารวมศัตรูทุกคนเนี่ยมากกว่า เอ้ย โทษที ต้องมี ทีมมากกว่า ห้า ทีมขึ้นไปถึงจะถึงจะ rejoin ได้นะครับ ก็ เกมมันดีนะครับ crash บ่อย เขาก็เลย <laughs> ออกนี้มาแก้ให้ แล้วทำไมไม่เข้าใจทำไมมันไม่แก้ให้มันไม่ crash วะ เนอะ นั่นจริงๆ โอเค Vondel ก็จะมีทั้งแบบ rebirth และแบบไม่ rebirth นะครับ อืม อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับ เรื่อง redeploy น้อยเล็กน้อยครับ ไม่ต้องไปใส่ใจ Armor Box ราคาเปลี่ยนจาก สองพัน เป็น สองพันห้าร้อย อะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่หน่อยนะครับ อืม กูแลกเปลี่ยนเวลา โอ้นิดนิดหน่อยครับ ผมขอข้ามไปเลยนะครับ โอเค Warzone Rank Play นะครับเอ่อซีซั่นที่แล้วเป็นเอ่อเป็น beta นะครับ เขาบอกอันนี้เป็น full season แต่ไม่มีตรงไหนที่พูดเลยนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์เอเชียจะเปิดแบบเต็มๆนะครับ ถ้าเกิดเราจะเล่น Warzone Rank เข้าไปแล้ว ping เหมือน สองร้อย นะครับ ก็ไม่ไหวนะครับ ก็ลองเราก็ต้องลองดูนะครับว่าว่ามีว่ามีเอ่อว่า ping มันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ สถานการณ์ ping นะครับ อืม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนเดิมหลักการเดิมนะครับ Warzone Rank เคยพูดไปแล้วนะครับ ไปดูคลิปได้นะครับ Warzone Rank ว่าหลักการกับ เอส อาร์ คะแนนนี่มันจะได้มาจากยังไงบ้างนะครับ โอเค โอเค สาย ดี เอ็ม ซี นะครับ ผมเองไม่ได้เล่น ดี เอ็ม ซี มาน่าจะตั้งแต่ซีซั่นสองแล้วนะครับ แต่อยากจะมาแปลให้ฟังนะครับสำหรับสาย ดี เอ็ม ซี นะครับ ก็จะเป็น ยู ไอ ใหม่นะครับ เป็น forward operating base นะครับ ก็เข้าใจว่าเขาอยากจะพัฒนา ดี เอ็ม ซี เนี่ยให้เป็นเรียกว่าไง ให้เป็น real world open world หรือออกจะไปแนวเหมือนเกม SCUM นะครับ คือแบบ เเข้าใจว่ามี forward operating base เนี่ยจะมี option ให้อัปเกรดของได้นะครับมี weapon locker นะครับ ensure weapon slot ensure weapon cooldown time contraband weapon อ่ะ contraband weapon stash size increase คือสามารถเก็บ contraband ได้เยอะขึ้นนะครับ stash wallet unlock wallet capacity นะครับ คือเพิ่ม wallet นะครับ key ก็คือ in คือตอนนี้เขาเพิ่มเขาเพิ่มทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งทั้งอาวุธ ทั้ง stash ทั่วไปนะครับ มี bounty board นะครับ barter buy station discount personal exfil communication station นะครับ มี new faction นะครับ Phalanx new faction นะครับ ชื่อชื่อว่า Phalanx นะครับ ก็mission ใหม่อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ ดี เอ็ม ซี ก็จะสามารถเล่น แมพใหม่ได้นะครับใน Vondel นะครับใน Vondel เนี่ยถ้าเป็น ดี เอ็ม ซี เนี่ยน่าจะเล่นน่าจะมีผู้เล่นเกิดขึ้นมาประมาณไม่เกิน ยี่สิบ คน หรือว่า ยี่สิบ กว่าคนประมาณนี้นะครับ เท่าที่ได้ยินมานะครับ โอเค นอกนั้นก็เป็น bug fix นะครับ จบแล้วนะครับ นะครับ มาอย่างรวดเร็ว เอาจริงๆดูเหมือนมันไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตนะ อืม multi rank play ก็แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ Warzone Rank ก็แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ยกเว้นว่าเราก็ต้องไปลุ้นกันเองว่ามันจะมีห้อง rank เซิร์ฟเวอร์เอเชียหรือเปล่านะครับ ping จะได้ไม่สูงนะครับ หลักๆทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผมบอกเลยนะครับ อัปเดตที่คุยให้ฟังนี้ก็คือแมปใหม่นะครับ หลักๆคือแมปใหม่เลยนะครับ ก็เขาก็คงฝากความหวังกับแบบนี้เยอะนะครับ ไม่มีจุดไหนที่พูดถึงเรื่องการจัดการกับพวกใช้แฮกใช้โปรเลยนะครับ ก็นะครับพวกเราก็สู้ต่อไปนะครับ โอเค ก็วันนี้มาแปลให้ฟังอย่างรวดเร็วเท่านี้นะครับ ก็สนุกกับการเล่นนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตมาแปลให้ฟังกันใหม่อย่างด่วนๆนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ